ทุกคนรู้ไหมคะว่าเทรนด์สุขภาพที่มาแรงในช่วงนี้คืออะไรการลดน้ำหนักค่ะซึ่งสิ่งแรกที่เราจะทำเนี่ยก็คือการอดอาหารแต่จริงแล้วมันเป็นอะไรที่ผิดมากๆเพราะว่าถ้าเราอดอาหารแล้ววันหนึ่งเรากลับมากินอาหารเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมแน่นอนว่าร่างกายของเราจะเกิดเป็นโยโย่เอฟเฟกแน่นอนค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราควรทำนั่นก็คือหาผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยมาช่วยให้ร่างกายเราคุมน้ำหนักหรือว่าลดน้ำหนักได้นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่จากบริษัทดีไอคอนกรุ๊ปค่ะไอคอนมีตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ททดแแนนนนมือออาาหารค่ะ่ะ ว่าสามารถกินแทนมืออาหารได้เลยใน1กล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด7ดซองด้วยกันค่ะสามารถกินแทนอาหารได้เลย1มือ้อสองซองวิธีทานก็ง่ายมากนะคะแค่ฉีกชงแล้วก็เช็คแค่นี้เลยนะคะหรือถ้าสมมติว่าใครอยากทานเป็นอาหารว่างแบบอยากจะเลี่ยงขนมเนี่ยเฟนก็แนะนําว่าให้บริโภคตัวนี้ไปเลย1ซองนะคะแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับคุณค่าทางโภชนาการได้อย่างครบ5หมู่เพราะว่าถ้าเรากินอาหารหนึ่งวันเนี่ยเราไม่รู้ว่าวันนี้เราได้รับไขมันโซเดียมหรือว่าคาร์บเก หรือเปล่าแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะเขาควบคุมทุกอย่างให้เราหมดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นง่ายและสะดวกต่อการควบคุมน้ําหนักหรือว่าลดน้ําหนักของทุกคนแน่นอนค่ะเฟนแนะนําเลยค่ะไอคอนมิวผลิตภัณฑ์ใหม่จากบริษัทไอคอน Group ใครที่สนใจนะคะสามารถหาซื้อได้ที่พาร์ทเนอร์ดีไอคอนกรุ๊ปทั่วประเทศค่ะ